สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องไดอารี่อุมารินทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องไดอารี่อุมารินนะคะ นานแล้วเนาะที่แอดไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะ ช่วงนี้ตกงานจาก2 เดือนแล้วก็ มีเวลาทำให้ทุกคนนะคะ วันนี้ ไปอย่างเร็วเลยนะทุกคนวันนี้แอดจะมา ทำสูตรที่ทุกคนอยากให้ทำให้ดูนะคะ สูตรฮานอยว่า ได้มาจากไหนตารางได้มาจากไหน จริงๆแล้วแอดก็เคยทำมาแล้วนะคะ แต่มันนาน นานมากแล้ว แล้ว ทีนี้คนใหม่เข้ามาก็ อาจจะอยากได้นะคะ มาดูว่าสูตรที่แอดได้มายังไง แล้วถ้าตัวเน้นตัวฟันตัววิ่งตัวรูด หรือเลขเบิ้ล แอดได้มาจากไหนนะคะ มาดูกันเลยจ้า ค่อยๆไปนะคะทุกคน สูตรฮานอยเนาะ อาจจะเยอะปกติสูตรแอดก็คล้ายๆกันนะคะ เนาะ แอดจะยกตัวอย่างมาสักกี่วันนะ1 2 3 4สัก 4-5 วันเนาะผล 21/12/64 นะคะ ผลนะคะ ผล บน แอดลืมบอกแอดจะเอา ผลของฮานอยพิเศษนะคะ ผล ฮานอย พิเศษมาคำนวณนะคะ คำนวณ เพราะผลของแต่ละฮานอยแอดเคยคำนวณแล้วแต่ไม่เห็นผลนะคะแอดจึงเอาฮานอยพิเศษมาคำนวณนะคะบนของฮานอยพิเศษวันที่21นะคะ2 9 4ปากกาก็จะเหมือนกันนะคะล่าง97นะคะล่าง97เนาะ ทีนี้แอดจะเอา ผล บนและล่างนะคะ2 บวก 9 บวก 4 9 บวก 7นี่แหละค่ะ เนาะ2 บวก 9 บวก 4เป็นเท่าไหร่คะทุกคน 2บวก9บวก4เท่ากับ15นะคะ แต่แอดเอาผลข้างหลังนะคะ15เนาะ9บวก7เท่ากับ6นะคะ ทีนี้แอดก็จะเอาผลข้างหลังเนาะ เอา6แล้วก็5เนี่ย บวกกันนะคะ5กับ6ตั้งแต่ตัวนี้นะคะบวกกัน5กับ6เท่ากับ1นะคะทุกคนแอดจะได้ทีนี้นะ มาดูสูตรของแอดปกติสูตรของแอดก็จะมีบวก1บวก2บวก3เขียนไปเลยค่ะ บวก4บวก5บวก6นะแค่นี้นะ ทีนี้เราได้เอาตัวนี้นะคะตัวนี้ยกมาเลย1 1เนี่ยยกมาเลยนะคะยกมา1บวก1เท่ากับ2นะคะ ยก2ลงมา2บวก2เท่ากับ4นะคะ4บวก3 4บวก3 5 4 5 6 7 7นะคะเรายก7ขึ้นไปเลย7บวก4เท่ากับ11นะคะ แล้วก็1 1บวก5 1บวก5เท่ากับ6นะคะ6ยกมา6บวก6เท่ากับ12แล้วก็เอาแค่2นะคะ ได้แล้ว ทีนี้ นี่นะคะกลม ทีนี้เราจะมาตีตารางกันนะคะทุกคนตารางที่แอดลงให้ทุกคนนั่นแหละค่ะ ตารางเลย นี่ตีตารางไว้ ตารางเรามาจากตัวไหนแล้วก็ตัวนี้เลยค่ะยก2ไปเลย2 4 7 1 6 2ทุกคนปากกามันนั่นไหม <laughs> ปากกาไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวแอดเอาที่โอ เค ได้แล้วเนาะได้ตัวนี้ได้ตารางแล้ว พอได้ตัวตารางเราก็มาจับคู่กันค่ะ คู่เนาะ2 1 2 6 2 2เนาะ4 1 4 6 4 2 7 1 7 6 7 2 4 7 16โอเค ได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะทีนี้แอดจะมาเน้นตัวที่แอดยกไปบางตัวแอดจะไม่ยกไปนะคะเพราะว่าเขาจะ ไม่เข้าบ่อยแต่เขาจะเข้านานๆเขาจะเข้านะคะ แอดจะ ยกแค่ตัวที่เข้าบ่อยนะคะตัวที่มาบ่อยที่สุดนะคะ ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดที่แอดยกมานะ แอดลืมไปว่าวิ่งรูดเนาะวิ่งรูดแอดเอามาจากไหน ช้าๆนะคะทุกคนเดี๋ยวอันต่อไปทุกคนอาจจะเข้าใจวิ่งรูดแอดเอามาจากไหนแอดเอามาจากตัวนี้ค่ะ ตำแหน่งนี้ค่ะ6กับ7นะอันเนี้ย6กับ7ตำแหน่งวิ่งรูดตัวนี้นะ ทุกคนจะเข้าใจ ปากกาก็ไม่เป็นใจเด้ทุกคนแอดนะ ตำแหน่งวิ่งรูดนะคะวิ่งรูด ได้ตัวนี้นะคะ โอเค และตัวฟันที่แอดให้นะคะตัวฟัน เนาะ ตัวฟันแอดจะเอาตำแหน่งนี้นะคะ นะ ใช่ไหมใช่ตัวฟันแอดจะเอา7เนาะ7นี่นะตัวฟันเนี่ย เน้น ทีนี้มาดูตัว เจาะตัวเน้นตัวกันนะคะ ตัวเจาะ ที่แอดเน้นก็คือตำแหน่งนี้นะคะ14ที่มาบ่อย14นะคะตำแหน่งนี้นะ14 16 16นะคะตำแหน่งที่มาบ่อยเนาะ67นะคะ67เคล็ดเขียวว่าพี่น้อง <laughs> แต่แอดกับเคล็ดเขียวที่เดี๋ยวนี้แต่เฮ็ดมาเนี่ย46นะคะ46อยู่ไหน46อยู่นี่46อยู่นี่นะคะ ตัวที่มาบ่อย12เนาะ12สูตรแอดจะคล้ายๆกันกับทุกอย่างนะคะทั้งรัฐบาลออมสิน ฮานอยแต่จะเอาแต่ละตัวแต่จะ เอาตัวผลแต่จะเอาผล ของแต่ละหวยมาคำนวณกันแตกต่างกันออกไปนะคะ โอเค ตัวที่ ไม่ค่อยมานะคะที่แอดตัดออกนะคะ ที่แอดตัดออกมากที่สุดแต่เขาจะมานานๆเขาจะมาทีนะคะ นานๆเขาจะมาที แอดตัดออกบ่อยที่สุดก็จะมีตำแหน่งนี้นะคะ17นะคะ17 17สิออกตกล่าหรือเด้อพี่น้อง17 <laughs> กับ72นะคะ72 72ไม่ค่อยมาเนาะแต่เขาจะมาอยู่นะ แล้วที่รองลงมาก็จะมี26 24เนี่ยตำแหน่งนี้ก็จะมา47ก็จะมาบ่อย62ก็จะมาบ่อยนะคะ จริงๆจริงๆแล้วน่ะเขามาในตาราง แอดรับประกันเลยว่าเขามาในตารางแล้วก็เลขเด่นทั้ง5ตัวที่แอดให้ในตาราง เขาก็มาบ่อยนะคะ ทุกคนพอเข้าใจไหมเอ่ย เดี๋ยว เลขเบิ้ลเนี่ยนะคะเลขเบิ้ลแอดก็มาบ่อยนะเลขเบิ้ลบางครั้งแอดจะให้เกิน1ตัวนะคะเอามาจากไหนเดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะมา ทำวิธีหาเลขเบิ้ล อีก สูตรหนึ่งให้นะคะแต่นี่สูตรเนี้ยเขาจะได้ตัวเดียวนะคะบางครั้งมา22แอดก็จะใส่เป็น55เนาะเพราะว่า2กับ5ตัวเดียวกันนะคะ โอเคสูตรนี้ ผลวันที่21นะคะ ตารางเนี้ยเราจะไปใช้ของวันที่22ไปดูผลเราก็ไปดูผลวันที่22นะคะว่า เขาออกตัวไหนเนาะ ผลวันที่22นะคะผล วันที่22เนาะ22 12/64นะคะ อ๋อเฉพาะกิจเนาะ เฉพาะ กิจ พิเศษ ปกติ VIP เนาะ เฉพาะกิจออก887 887 04พิเศษ917 16นะคะ078 52ตัวหนังสือไม่สวยเด้อทุกคน <laughs> ทนดูหน่อย678 69นะคะ เรามาดูผลว่าสูตรของเราจะเข้าไหมนะคะ มาดู887เข้าไหมทุกคน88704 88704ไม่มีนะคะไม่เข้าแต่เข้า7นะ วิ่งรูด7ฟัน7พิเศษ917 16 16 917 17 17เข้านะคะเป็นตัวที่แอดไม่เน้นนะคะ17เข้านะคะ17เข้า 16นะคะ16เข้านะ ฟัน7ก็เข้านะคะ ปกติ07852 78ไม่เข้านะคะ6 52ก็ไม่เข้าเนาะแต่ฟัน7เข้าค่ะฟัน7วิ่งรูด7นะคะเข้าอันนี้เข้าทั้งสองนะคะ6 6ก็เข้าเนาะ6ก็เข้า VIP 78 7เข้านะคะตัวเน้นไม่เข้า69เข้า6นะคะเข้า6โอเค อันนี้ผลของวันที่22นะคะที่เราได้ ชัดไหมคะทุกคน จะมั่วไปไหนนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งเนาะอีกตัวอย่างหนึ่ง อีกเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะคะมาดู วันที่25 12/64นะคะ ผลของวันที่24มาคำนวณนะคะ นอย พิเศษเรานอยพิเศษมาคำนวณเนาะผลนอยพิเศษวันที่24 38344นะคะ3 8 3 4 4 3บวก8บวก3นะคะเท่ากับ14นะคะ อันนี้4บวก4เท่ากับ8แล้วก็ผลนี้ นะคะ มาบวกกัน4บวก8 4บวก8เท่ากับ12นะคะ12แล้วก็เอาตัวหลังมา วางสูตรไว้เลยค่ะ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6เราก็ยก2ลงมาเลย2บวก1 3เนาะ3บวก2เท่ากับ5 5บวก3 เท่ากับ8เรายก8ขึ้นไปนะคะ8บวก4 8บวก4เท่ากับ12ก็เอา แค่เลข2นะคะ2บวก5เท่ากับ7นะคะ7บวก6เท่ากับ11แล้วก็เอาแค่1มา ได้ตารางเราก็มาตีตารางนะคะ ตีตารางยกมาเลยค่ะ3 5 8 2 7 1วิ่งรูด ฟัน วิ่งรูด7กับ8นะคะ ฟัน8เรา มาจับวินนะคะ3 2 3 7 3 1 5 5 2 5 7 5 1 8 2 8 7 8 1อ่ะ อันนี้เป็น3โอ้ยทุกคน เอ๊ะก็เป็นบ้าแล้วนี่ อันนี้เป็น3นะทุกคน3อันนี้ก็เป็น3เบอร์ละ อันนี้เป็น33นะคะ เดี๋ยวแก้ทุกคนจะสับสนเดี๋ยวด่าอย่าเพิ่งด่าแอดเดอร์33เนาะ อันนี้ก็มาถึงนี่เนาะ83นับเลขพิษเลขถูกเบอร์นี่ เริ่มเบอร์แล้ว58 27โอเค เรามาดูผลวันที่25เนาะผลวันที่25ผล 25/12/64 เฉพาะกิจพิเศษ ปกติ VIP ก็สิตกเด้บัดนี้ เพิ่นก็สิฮ้ายเด้บัดนี้ <laughs> ผลวันที่ 25 นะคะทุกคน 11 112 25 764 59 424 10 301 87 โอเค มาดูเด้อว่า เมื่อวานนี้แอดว่าเขาไม่เข้านะคะ 112 112 25 764 59 ไม่เข้า 424 10 ไม่เข้า เข้ามาเข้ารอบสุดท้ายในตัวเอง เนี่ย 87 ทุกคนต้องระวังนะคะ ทุกคนสังเกตของแอดนะ ถ้าสามรอบเนี้ยเขาไม่เข้า เขาจะมาชอบมาเข้ารอบสุดท้าย แต่แอดมั่นใจนะคะ นานมากที่ น้อยมากที่สูตรของแอดจะหลุดนะคะ ถ้าไม่เข้าจริงๆก็คือ เขาจะเข้าแค่รอบเดียว รอบสุดท้ายคือรอบ VIP นะคะ ทุกคนพอเข้าใจไหมคะ เอาแค่นี้เนาะ ยิ่งเยอะเยอะทุกคนจะปวดหัว อย่างที่แอดเคยบอกไว้นะคะทุกคน เล่นฮานอยเล่นอย่างมีสติ ก็คือหนึ่งก็คือการเล่นฮานอยอะ เราดูผลของฮานอยเฉพาะกิจก่อนนะคะว่าตัวไหนเขามาบ่อยที่สุด รอบแรกที่เขามาบ่อยนะ เราเล่นตามเลยนะคะ ถึงไม่ได้ตัวเจาะเราก็วิ่งหรือรูดตามเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมาบ่อย โอเค เดี๋ยวแอดจะค่อยๆทำสูตรให้ของแต่ละหวยนะคะ ต่อไปก็จะมีลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาล แล้วก็วิธีหาสูตร การคำนวณของเลขเบิ้ลของฮานอยมาจากไหนบ้างที่แอดเอามานะคะ ว่ามาจากไหน วันนี้คลิปก็เยอะแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจไม่เข้าใจทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปแอดก็ได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวแอดจะมาทำให้ดูใหม่อีกรอบเนาะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ ถูกหวยทุกวันนะคะ ทั้งแนวทางและเลขธูปนะคะ ผิดถูกแอดก็กราบขออภัยทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกคนแอดฝากช่องแอดอีกช่องด้วยนะคะสตอรี่อุมารินนะคะ แอดจะไปลงแนวทางของไซง่อนสามรัฐ ดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ปกติ ในช่องนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าลงในช่องไดอารี่อุมารินอะคลิปมันเยอะ คลิปมันเยอะแล้วทีนี้ทุกบางคนเขาจะไม่เห็นคลิป เพราะว่า YouTube ถ้าคลิปเยอะเขาจะดันแค่คลิปล่าสุด คลิปที่ลงก่อนหน้านั้นเขาจะไม่ดันขึ้นมา แล้วบางคนถ้าไม่กดเข้าไปตรงวิดีโอ จะไม่เห็นนะคะ จะเห็นแค่คลิปล่าสุดนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของแอดช่องอีกช่องด้วยนะคะสตอรี่อุมารินนะคะ ขอให้ครบ ขอแค่ 1,000 sub นะคะทุกคน ขอแค่ 1,000 sub เพื่อให้ผ่านเกณฑ์นะคะ เป็นช่องสำรองไว้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆ ถูกหวย ทุกคนทุกวันนะคะ บ๊ายบาย